สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำเลนส์นะครับผมตัวนี้จะเป็นของนิคอนนะครับผมของญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์ที่ลูกค้า สั่งนะครับผมตัวนี้เป็นเลนส์เฉพาะบุคคลนะครับผมตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นแบรนด์ของนิคอนของญี่ปุ่นนะครับเป็นเลนส์คุณภาพสูงนะครับ มองภาพได้คมชัดนะครับผมพร้อมทั้งใบ รับประกันนะครับผมแล้วก็ผ้าของนิคอนนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะได้เลนส์สายตาคุณภาพสูงนะครับผมในราคาไม่แพง ลอง เชิญเข้ามาปรึกษาที่ร้านได้นะครับผม นะครับผมเลนส์ progressive ที่ร้านนะครับผมเริ่มต้นที่คู่ละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมเริ่มต้นนะครับคู่ละ สองพันห้าร้อย บาทเป็น progressive นะครับผม แต่ตัวนี้จะเป็นเลนส์ที่ลูกค้าสั่ง สั่งผลิตสั่งตัดนะครับผมซึ่งจะได้ตามค่าสายตาของลูกค้านะครับผมตัวนี้นะครับผม เลนส์ progressive ที่ร้านเริ่มต้นคู่ละ สองพันห้าร้อย บาทครับผมโอเคครับขอบคุณครับ